ดูต่อกันที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ ได้จับงูเหลือมนะคะ ยาวกว่า สาม เมตรทีเดียวค่ะ หลังจากที่เจ้างูเหลือมเนี่ยเลื้อยเข้าไปหลบอยู่ในสวนข้างร้านค้าของชาวบ้านนะคะ ก่อนที่จะนำไปใส่กระสอบและก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ เมื่อช่วงประมาณ สิบแปด นาฬิกาของเมื่อวานนะคะ ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดแก้งสนามนาง รับแจ้งจากประชาชนค่ะ แจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ ให้ช่วยออกมาจับสัตว์เลื้อยคลานให้หน่อยนะคะ ที่บริเวณสวนข้างร้านค้า หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสำราญ อ่า อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมานะคะ หลังรับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ก็รีบเดินทางไปตรวจสอบค่ะ
ค่ะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอเจ้างูเหลือมตัวขนาดประมาณ สาม เมตรค่ะ ขดตัวอยู่ในพงหญ้านะคะ อันนี้คือเขาเอาไปปล่อยแล้วนะ
อืม
ตรงที่จุดที่ห่างไกลบ้านของชาวบ้านนะคะ คือเอาไปปล่อยแล้ว แล้วก็ตอนที่ไปจับเนี่ยก็ใช้เวลาจับอยู่สักพักหนึ่งแหละ ทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านก็มาช่วยกันจับ ใช้เวลาไม่นานจับได้ใส่ถุงเรียบร้อย แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งจุดแก้งสนามนางนะคะ ก็เลยได้ฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลาน โดยเฉพาะงูนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว สัตว์เขาจะพยายามหาที่อบอุ่นอยู่นะคะ บ้านพักอาศัยของพี่น้องประชาชนหรือว่าเป็นห้องเก็บของลักษณะที่ค่อนข้างจะรกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกที่เขาจะเลือกเลยค่ะ เพราะว่าสามารถที่จะเข้าไปซุกซ่อนตัวได้นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าพบควรที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพราะว่าเราไม่ทราบนะคะว่างูชนิดไหนจะมีพิษทำอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทางที่ดีก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วยดูช่วยจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจะดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ